ก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่อง
สวัสดีนักเรียนโรงเรียนวัดประสาทนิกรทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาเจอกับครูค่ะครูปุ๊กวิสารัตน์อินปานนะคะ กับรายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ซึ่งในเรื่องนี้นะคะนักเรียนช่วงชั้นที่สองก็คือป สี่ ถึงป หก สามารถที่จะเรียนรู้ได้ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องพื้นฐานที่เด็กๆสามารถศึกษาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมารู้ถึงความหมายของคำว่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะว่ามันหมายถึงอะไรความหมายของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็คือความสามารถความชำนาญในการคิดเพื่อค้นหาความรู้และแก้ปัญหาค่ะโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ถามว่าทำไมเราจะต้องศึกษาในเรื่องทักษะตัวนี้ก็เพื่อให้เราสามารถแก้ไขปัญหาโดยมันจะเป็นตัวบ่งชี้สำคัญเลยค่ะว่าเราจะสามารถทำอะไรได้มากน้อยเพียงใด อ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นระดับในกระบวนการทักษะทางวิทยาศาสตร์ค่ะทำไมถึงต้องแบ่งเป็นระดับอันนี้เด็กๆก็ต้องทราบกันก่อนนะคะว่าช่วงวัยของนักเรียนอ่ะมีความแตกต่างกันทำให้การเรียนรู้จะได้ไม่เท่ากันฉะนั้นก็เลยจะต้องมีการแบ่งระดับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ อ่ะขอโทษค่ะ อ่ะโดยระดับที่หนึ่งนะคะจะเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานนะคะอ่ะขั้นพื้นฐานจะมีทั้งหมดแปดทักษะด้วยกันซึ่งจะเหมาะกับนักเรียนระดับปฐมวัยแล้วก็ประถมศึกษาค่ะ อ่ะส่วน ระดับที่สองนะคะก็คือจะเป็นขั้นที่สูงขึ้นมานิดนึงก็คือเป็นขั้น บูรณาการจะมีทั้งหมดหกทักษะค่ะแต่จะเหมาะกับนักเรียนชั้นระดับมัธยมศึกษาซึ่งในส่วนของวันนี้นะคะที่คุณครูนำมาให้ความรู้กับนักเรียนก็จะเป็นในส่วนของทักษะขั้นพื้นฐานแปดทักษะเพราะว่านักเรียนยังอยู่ใน ช่วงชั้นที่สองก็คือระดับป สี่ ถึง หก ฉะนั้นเรามาเรียนรู้กันแค่แปดทักษะก่อนนะคะ ทักษะที่หนึ่งนะคะที่เราจะต้องมีนั่นก็คือทักษะในส่วนของการสังเกตการสังเกตคืออะไรการสังเกตก็คือใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะของเราหรือว่าใช้ประสาทสัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่งในการ ค้นหาบอกรายละเอียดสิ่งต่างๆที่สังเกตได้โดย สิ่งที่สำคัญในทักษะของการสังเกตก็คือการที่เราจะไม่ใส่ความคิดเห็นของผู้สังเกตลงไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอใช้ปากกานิดนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะเราจะไม่ใส่ความคิดเห็นของผู้สังเกตลงไปนะคะนี่คือ keyword สำคัญของทักษะของการสังเกตค่ะต่อไปนะคะทักษะที่สอง ทักษะที่สองคืออะไรทักษะที่สองก็คือทักษะของการจำแนกประเภทในส่วนของการจำแนกประเภทนี้นะคะก็คืออ่าเป็นการแบ่งพวกการจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตหรือการเรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆค่ะโดยสิ่งที่เราจะต้องมีในทักษะนี้นะคะก็คือเราจะต้องมีเกณฑ์ค่ะ เราจะต้องมีเกณฑ์ในการจำแนก กลุ่มก่อนนะคะก่อนที่เราจะทำการจำแนกสิ่งต่างๆได้เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มีเกณฑ์เนี่ยเราจะงงทันทีเลยว่าเราใช้ตัวอะไรในการแบ่งกลุ่มสิ่งต่างๆเราดูอย่างเช่นภาพนี้นะคะคุณครู หารูปที่เป็นถังขยะสี่ใบมาซึ่งเราก็จะทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าถังขยะแต่ละใบเนี่ยสีของมันแตกต่างกันนั่นหมายความว่าขยะที่จะทิ้งลงไปก็จะต้องมีความแตกต่างกันซึ่งมันก็จะเป็นการจัดประเภทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือทักษะในด้านของการวัดทักษะในด้านของการวัดเนี่ยเป็นการเลือกใช้เครื่องมือเพื่อหาค่าที่เหมาะสมเพื่อหาค่าของสิ่งต่างๆอะค่ะออกมาเป็นตัวเลขที่ถูกต้องโดย เราจะต้องระบุหน่วยให้ได้ด้วยนะคะเหมือนอย่างเช่นถ้าสมมติคุณครูอยากจะวัด ขนาดของ หนังสือเรียนเล่มนี้ค่ะคุณครูต้องใช้ตลับเมตรไหม จำเป็นไหมคะอ่าอันนี้คุณครูไม่จำเป็นต้องใช้ตลับเมตรใช่ไหมคะเพราะว่าจากการที่เราสังเกตแล้วเนี่ย อุปกรณ์ที่ควรที่จะเอามาวัดก็ควรจะเป็นไม้บรรทัดใช่ไหมคะเพราะมันดูมีความเหมาะสมที่สุดใช่ไหมเอ่ยอันนี้ก็คือในส่วนของทักษะการวัดนะคะก็คือการเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราจะวัดแล้วก็หาค่าออกมาให้ได้นั่นเอง ทักษะต่อไปค่ะก็คือทักษะของการคำนวณนะคะในส่วนทักษะของการคำนวณนี้ก็คือการที่นักเรียนสามารถใช้กระบวนการในการบวกลบคูณหารหาค่าเฉลี่ยของสิ่งต่างๆออกมาได้โดย จากที่เราเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าในการทดลอง ทางวิทยาศาสตร์เราจะต้องทำซ้ำอย่างน้อยสามครั้งใช่ไหมคะเมื่อเราได้ค่าออกมาแล้วเนี่ยเราก็นำมาคำนวณเพื่อหาค่าเฉลี่ยนี่เลยค่ะคือลักษณะทักษะของการคำนวณ อ่ะต่อไปนะคะจะเป็นทักษะการ ทักษะการลงความคิดเห็นจากข้อมูล ในส่วนของทักษะการลงความคิดเห็นจากข้อมูลนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีเลยก็คือ ประสบการณ์เดิม แล้วก็ ความรู้ค่ะ เพราะว่าในการลงความคิดเห็นตัวนี้เราไม่สามารถที่จะใช้ความรู้สึกอย่างเดียวได้ เราจะต้องมีแหล่งสารสนเทศที่เราเก็บไว้ที่เรามีข้อมูลอยู่แล้ว มาใช้ในการลงความคิดเห็น ใช้เหตุผลในการลงความคิดเห็นไม่ใช่ใช้ความรู้สึกนะคะ นี่คือ keyword สำคัญของการลงความคิดเห็นจากข้อมูลค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ เอ้ย คุณครูพูดผิดขอโทษค่ะ สำหรับทักษะต่อไปนะคะ ก็คือการการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล จากเมื่อเราจากที่เราได้พูดไปแล้วว่า เมื่อเราศึกษาเรื่องต่างๆอะค่ะ เราจะได้ข้อมูลมาใช่ไหมคะ มันก็จะมาสู่ทักษะนี้ก็คือการจัดกระทำข้อมูล มันหมายความว่ายังไง ก็คือเหมือนอย่างเช่นเราศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งมา แล้วเราเอามาทำ เอามาจัดกระทำข้อมูลให้มันอยู่ในรูปแบบที่สามารถเข้าใจได้ง่าย อย่างเช่น แผนภูมิ ตาราง กราฟ การเขียนบรรยายต่างๆ เพื่อที่จะสื่อความหมายให้กับผู้อื่นเข้าใจได้ง่ายขึ้น นี่ก็คือความหมายของการ จัดกระทำข้อมูลนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ทักษะที่เจ็ด ทักษะที่เจ็ดคืออะไร ทักษะตัวนี้ถ้านักเรียนฟังแล้วอาจจะดูงงนิดนึงก็คืออทักษะการหาความสัมพันธ์ของ space และ space กับ space และเวลา คำว่า space ตัวนี้หมายถึงอะไร คำว่า space ตัวนี้หมายถึงมิติค่ะ ซึ่งมิติที่ว่านี่ก็จะเป็นตั้งแต่สองมิติสามมิติ ทีนี้เรามาดูกันว่ามันแบ่งเป็นยังไง ตัวที่หนึ่งนะคะ ก็คืออ ความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space ในส่วนความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space ตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ที่วัตถุต่างๆครอบครองอยู่ มันอาจจะฟังเป็นคำที่ดูงงนิดนึง คุณครูยกตัวอย่างง่ายๆ อ่านหนังสือเล่มนี้แหละ หนังสือเล่มนี้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ แสดงว่า สเปซที่หนังสือเล่มนี้ครอบครองอยู่ก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเนี่ย นี่คือพื้นที่ที่ หนังสือเล่มนี้ครอบครองอยู่ ฉะนั้นเหมือนอย่างเช่นถ้าเราจะซื้อกระเป๋า เราก็ควรจะหาสเปซที่มันตรงกัน ถ้าเกิดเราใช้ กระเป๋าที่ใบเล็กกว่านี้สเปซมันจะลงกันไหมคะอ่ามันไม่ลงกันใช่ไหมคะ ทีนี้ มันจะนำไปสู่การนำไปใช้ประโยชน์นะคะ อย่างเช่นการทำลิ้นชักต่างๆ ลิ้นชักโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราทำล็อกของมันเป็นวงกลมวงรี หนูคิดว่ามันจะสามารถใส่กันลงไหม คำตอบก็คือไม่ใช่ไหมคะ พอจะนึกภาพออกไหม ในส่วน space กับ space อ่าเดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนะคะ ในส่วนต่อไปค่ะก็คืออ่า ความสัมพันธ์ที่สองก็คือสเปซกับเวลาคำว่าสเปซกับเวลานี่ก็คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ที่วัตถุครอบครองเมื่อเวลาผ่านไป ฟังแล้วอาจจะงงให้หนูนึกภาพง่ายๆเหมือนอย่างเช่นเราปลูกต้นถั่วงอกระยะเวลาที่ต้นถั่วงอกมันเจริญเติบโตนั่นแหละค่ะนั่นคือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับช่วงเวลาที่มันเกิด งงไหม อ่ะน่าจะงงหลายๆคนน่าจะงงแต่ไม่เป็นไรค่ะทักษะตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันอีกทีนึงนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นทักษะสุดท้ายแล้วก็คือทักษะการพยากรณ์คำว่าพยากรณ์คืออะไรทักษะการพยากรณ์นะคะเป็นการคาดคะเนผลลัพธ์ของปรากฏการณ์สถานการณ์การสังเกตหรือทดลองไว้ล่วงหน้าโดยอาศัยข้อมูลหรือประสบการณ์ของเรื่องนั้นที่เกิดซ้ำๆอ่าแล้วนำมาใช้ในการคาดการณ์ค่ะอย่างเช่นถ้าสมมุติวันนี้หนูเห็นเมฆเกาะกลุ่มกันรวมตัวกันเยอะมากเลยเป็นสีดำและกลายเป็นเมฆคิวมูโลนิมบัสและ หนูคิดว่ามันน่าจะเกิดฝนตกไหม นะคำตอบก็คือน่าจะใช่ใช่ไหมคะเพราะปกติแล้วเวลาเมฆมันมารวมตัวกัน มันจะก่อให้เกิดเป็น ฝนตกใช่ไหมคะอ่านี่คือการคาดการณ์แต่ถ้าสมมุติวันนี้วันนี้อะไรดี อืมสถานการณ์อย่างเช่นอะไรเอ่ยที่เราเจอกันทุกวัน อย่างเช่นถ้าสมมุติอ่ะเรา ขับมอเตอร์ไซค์แล้วขับรถเร็วหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ การเคารพกฎจราจรก็ ไม่เคารพสักเท่าไหร่หนูคิดว่าโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุมีสูงไหมคะ อ่ามันก็มีสูงใช่ไหมคะนี่เลยค่ะเขาเรียกว่าการคาดคะเนการพยากรณ์ซึ่งเป็นทักษะสุดท้ายที่เราจะต้องมีในเรื่องทักษะขั้นพื้นฐานนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้เราทำหนึ่งกิจกรรมค่ะก็คือให้นักเรียนบอกความสามารถในการแสดงทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาทักษะละหนึ่งข้อในสมุด หนูเอาสมุดที่คุณครูแจกไปแล้วอะค่ะหยิบมาเลยหนึ่งเล่มเล่มบางๆทั้งป สี่ ป ห้า แล้วก็ป หก เลยนะคะจากนั้นให้เราเขียนลงไปในสมุดเลยว่าทักษะขั้นพื้นฐานอะทั้งแปดทักษะมีอะไรบ้างครูยกตัวอย่างเช่นทักษะที่หนึ่งก็คือทักษะการสังเกต สิ่งที่คุณครูจะให้หนูตอบก็คือความสามารถในการแสดงทักษะทางวิทยาศาสตร์นั้นคืออะไรก็คือเช่นสามารถบรรยายรูปร่างของลักษณะหนอนที่เกาะบนต้นไม้ได้นี่คือความสามารถในทักษะของการสังเกตนะคะบรรยายรูปร่างลักษณะของหนอนที่เกาะบนต้นไม้ได้ก็คือหนูจะต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าของเราใช่ไหมอ่าหรือว่าหลักๆก็คือใช้ตาในการที่จะมองดูหนอนตัวนั้นว่า มันมีสีอะไร มันมีขนหรือเปล่า มันมีลักษณะยังไงอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือความสามารถในการแสดงทักษะกระบวนการออกมา อ่ะโอเคสำหรับงานที่มอบหมายไปนะคะ ถ้าเกิดข้อไหนหนูทำไม่ได้หนูไม่ต้องเครียดเลยทำมาก่อนเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้คุณครูคิดว่าหนูน่าจะได้ความรู้และความเข้าใจในเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานไปไม่มากก็น้อย วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อืม